สวัสดีครับพี่ๆอัปเดตงานหน่อยนะครับ หลังจากที่ไข้ไปเป็นอาทิตย์เลยนะครับ ประมาณ 3-4 วันนี่คือทำงานไม่ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ไปซื้อยาแล้วก็ฉีดยานะครับพอได้ทำงาน วันนิดวันนิดจนถึงวันนี้นะ จริงๆวันนี้วันที่10 12นะครับ จริงๆ ถ้าผมไม่ได้ไข้เนี่ยป่านนี้น่าจะกำลังเตรียมด้ามใส่ด้ามนะครับ พอดีมันไข้นะครับ นี่ก็เพิ่งปาดเสร็จปาดเสร็จนี่ก็หมายความว่ายังไม่ได้ชุบนะก็จะชุบพรุ่งนี้แหละครับ พรุ่งนี้ก็จะชุบแล้วก็เตรียมด้ามด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเดบะ2คม นะครับเดบะคมกลางนะครับ คมกลางนะครับเป็นเดบะ มันคนละเหล็กกันนะครับ ตัวนี้ก็คมเดียว ยังไม่ได้ตอกโลโก้นะครับ คมเดียว 3-4 เล่มนี่ครับเยอะ ชุดนี้เดบะค่อนข้างเยอะครับ พวกนี้จะเป็นแนวอัดสันนะครับตีอัดสัน อันนี้ก็จะมี ตัวนี้เป็นมีดแร่ครับ ตัวนี้มีดแร่ ท้อง3 เซนนะครับ แต่ก่อนก็รุ่นนี้ก็ว่าเล็กแล้วนะ ท้อง 1.7 นะครับ 1.7 1.8 นะครับ พอตัวนี้เล็กแล้วนะครับเจอ รุ่น3 เซนเล็กเข้าไปใหญ่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ยานากิบะ ใบ8 นิ้วนะครับ สันตัวนี้ผมให้สันอยู่ประมาณ3 มิลนะครับ มีน้ำหนักหน่อยนึงนะครับ ตัวนี้คิริสเกะ6 นิ้วนะครับ ตัวนี้ของพี่โตนะครับ สันอยู่ประมาณ3 มิลเหมือนกันเบานะครับเบานะไม่หนักนะครับ ตัวนี้กิวโตะผิวดำนะครับ ยังไม่มีคมนะครับนี่ทั้งหมดนี้ยังไม่มีคมจะมีคมแค่ตอนที่เสร็จงานแล้วเท่านั้นนะครับ ตัวนี้คิริสเกะตัวอ้วนนะครับ จะมีตัวอ้วนกับตัวผอมนี่อย่างเงี้ยตัวอ้วนตัวอ้วนจะมีไซส์เดียว8 นิ้วนะครับ นี่ตัวผอมมันจะเห็นคอมันเล็กๆนะครับ ตัวอ้วนมันจะเป็นคอแบบนี้ คอเสียบกัน คนละแบบตัวนี้ก็เราจะเห็นอยู่ในครัวทั่วๆไปนะครับจะเห็นคุ้นๆตานะครับ แต่พวกนี้มันจะเป็นพวกที่ยาวๆนะครับแต่ว่านี่มันย่นไซส์ลงมา ย่นขนาดลงมานะครับ ตัวนี้ยืดหดได้นะ ยืดหดได้ ไปสูงสุดก็12 นิ้วครับ ตัวนี้เชฟ7นิ้วนะครับ มีเล่มเดียวนะครับ เชฟ7นิ้ว ตัวนี้ก็เป็นฟุนายากิ ผิวดำนะครับ พวกนี้จะเป็นงานผิวดำนะครับ จะเน้นเปิดอยู่ข้างล่างครับ ข้างบนก็จะปล่อยเดิมๆ รุ่นนี้ก็จะเป็นฟุนายากิเหมือนกันผิวขาวนะครับ นี่ก็ผิวขาวฟุนายากิ เดี๋ยวก็จะไปทำตอกโลโก้นะครับ ไม่ได้ตอกน่าจะเป็นการกัดลายนะครับ กัดโลโก้ ทั้งหมดผมเป็นเหล็กผานไถทั้งหมดเลยนะพี่ๆนะ ใครสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจก็ได้ เดี๋ยวผมเอาเบอร์โทรเอา ช่องทางติดต่อให้นะครับ ผมก็จะไป เตรียมผิวกัดลายอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะได้ชุบช่วงเย็นๆเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะถ่าย ให้ดูใหม่นะครับพี่ๆ สวัสดีครับ